อ่ะ พี่บ่าวสวัสดีครับ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะ คุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน FC มากินเมี่ยงพื้นบ้านเฮานะครับผม พื้นบ้านของผมแหละ มันบ้านเฮา บ้านของผมนะ FC นะ เป็นเมี่ยงที่ถือว่ายอดนิยมยอดฮิตเหมือนกันนะ FC รับรองว่าอร่อยนะครับผม นี่คือ โอ้ย สั่งแต่แมงวันหลาย FC นะ หน้าฝนแมงวันหลายหลาย โอ้ย จ้า แมงวันนี่ ไล่แมงวันคือไล่ไก่นี่ FC นะ มันคือตำกาบกล้วยนะ FC นะ ตำกาบกล้วยนะครับผม เป็นเมนูที่ฮิตแถวบ้านผม อีกหนึ่งเมนูนะครับผม นี่ตำแบบตำเองนะ ตำเอง สุวะ สุวะนี่นะ ผมมีแนวกับแนวกิน มีผักกินใส่ครับ เผ็ดสลองสแลงนะ แต่เจอแบบนี้นะผม เจอแบบนี้ของแท้ โอ้โห โอ้ คำเดียวเผ็ดแล้ว ครับ เกลือ เผ็ด คือฝนมาแล้ว เอา มาครับ กินเมี่ยงกันนะครับ เมี่ยงกาบกล้วย ตำกาบกล้วยครับผม ผมคิดว่าหลายที่บ่มีครับ เมี่ยงนี่ เป็นเมี่ยงเฉพาะที่นะครับผม บ้านผมกินแซ่บครับ จะตำเพื่อบ่าวเซ บ่าวเซเพิ่นสลบอยู่ จัดคนเดียว แต่บ่หมดแท้แหละนะครับผม เผ็ด เผ็ดแฮง สุงวะ สุงวะ เอา นั่น ตามเกิ่งเลย ตาตั้งแล้ว นะ กินเล่นก็ดี กินใส่ข้าวแซ่บ เป็นยาพร้อม ว่าพวกต้นกล้วยมันสิขับของเขาเสีย ผมว่าอีกนะ ตามที่ผมคุ้นๆ ผ่านมา ต้นกล้วยมันดูดซับพวกแนวบ่ดีนะครับผม กาบกล้วย เอาส้มมะขามใส่นะครับผม พอดีครับเลย เสียดายผงชูรสมันก้อนเมื่อกี้ ผงชูรสเหลือหน่อยเดียว แต่บอกเพิ่มอีกหน่อยแล้ว คักขนาดไหนเนี่ย นี่คัก แต่มีผงอีกหน่อยเจียวเลย เก็บผักก่อน ผมเชื่อว่านะ FC ต้องมีคำถามในใจนะผม บ้านเจ้ากินแปลกแท้นะครับผม มันไม่ได้แปลกนะพี่น้อง มันปกตินะครับผม มันไม่เรื่องแปลก นี่กระถิน ลองกินครั้งแรก กินกระถินใส่ตำกาบกล้วย มันเข้ากันอยู่บ่นะครับผม โอ้ สะใจดีนะ เออ ครึ้มฝนไหม เขียวอมลึมดีนะ อาจสิบ่สุภาพเลยนะครับเด้อ ก็ตามสไตล์นี่แหละ ตามสไตล์ตามเอกลักษณ์นะครับผม ปรับแต่งบ่ได้ดอก แบบใดแบบนั้นนะครับผม FC ได้การอยู่ เข้าอยู่ มีวันความมีวัน เอาไป วิธีการตำก็มีคลิปแล้ว ไล่เบิ่งคลิปย้อนหลังนะ มีอยู่ ผมตำให้เบิ่งอยู่ ได้ เกลือ เก็บเผ็ด ซวงครับ เป็นซวง ซวงบะ จ้า โอ้ ไม่หวาน ความหวาน ด้วย พอ 10 คำมา ดูแล้ว อย่าเลยหมดท่านนะครับผม FC กินหลายๆ กินพอมันฟื้น เฮ้ย มันไหม มะขาม ก็อย่าว่ากินเมี่ยงนี่มันสิหยุดบ่ได้ครับ ต้องพยายามให้ได้ เพราะมันมีรสชาติที่ชวนติดตาม เนี่ย เดี๋ยวเนี่ย กินต่ออีกแล้ว ไป สะใจ สะใจ คักคัก โอ้ นี่มัน โอเคเนี่ย เจ๋ง เจ๋ง เดี๋ยว ซอสเผ็ดกินอีกนึงครับผม ตำกาบกล้วย จะจริงจานี่นะ เผ็ดเป็นเผ็ด เผ็ดเป๊ะตาย โอ้ย เอาอีกหน่อยเลย โอ้ย เสีย นี่ มันจับ จ้า นี่เอากาบมัน ถ้ากาบอ่อนก็สิเคี้ยวง่ายนิดหน่อย นี่กาบเปลือกก็พอดี พอดีเคี้ยวนะครับ รสชาตินี่บอกบ่ได้นะครับ ต้องลองเอง โอ้ มันสั่งวันเด้ ไปไกลนะวะ วู้ สะใจ เกลือ มาต่อมันอยู่ฮะ โอเคครับผม FC ขอบคุณการรับชมนะครับผม เมี่ยงเกงงนะครับผม เมี่ยงกาบกล้วยนะครับ FC สวัสดีครับ